เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณปอยเล่าก่อนดีกว่า
เออเออ
เขาอะ อยู่กับคุณแม่เขาสองคน แล้วคุณแม่ของเขาก็ใจดีมากค่ะตอนปอยไปก็ต้อนรับขับสู้ปอยอย่างดีเลยเอาน้ำเอาขนมเอาอะไรมาให้เรียกเราแบบลูกลูกลูกทุกคำแล้วเขาวางตัวดูน่าเคารพบอกเลยว่าแบบจิตวิทยาเขาแบบว่าชั้นเลิศมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วที่เขาบอกว่ามีของจะให้อ่ะค่ะเขาก็เอามาให้เราจริงๆนะคะ เขาเอามาให้เราเลยแบบว่าเนี่ยแม่ให้นะลูกอะไรเงี้ยมันคือหุ่นพยนต์ค่ะหมอดูเขาก็บอกว่า เนี่ยเขาเป็นเทวดาเป็นเทพจะมาปกปักคุ้มครองเรา
อืมอืม
เราอะขอเขาได้ทุกเรื่องเลยนะ
อืม
เราก็เชื่อทำตามเขาเทวดาก็เทวดาเทพก็เทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นจังหวะที่แบบงานเราเริ่มหาย
อืม
อยู่ๆจากที่ชีวิตแบบ ขึ้นสูงมากมีงานลูกค้าต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ๆลูกค้า ที่ทำการติดต่อซื้อขายกลายเป็นคุยยากขึ้น
อืม
ขายของไม่ค่อยออก
อืม
แบบทำอะไรเหมือนแบบมันไม่ได้ราบรื่นเหมือนตอนแรกอะค่ะ
ครับ
ยังไงไม่รู้กลัว
เนาะฟังแล้วขนลุกไม่แปลกค่ะใครฟังเรื่องนี้
หุ่นพยนต์
คืออย่างนี้อะทำไมเรื่องราวมันขึ้นหัวข้อว่าทำไมเป็นดูเป็นคนดีจัง
ดูเป็นคนดีจัง
จริง
ทำไมอ่ะอันเนี้ยเขาขึ้นอย่างนี้ทำ
บอกตรงนี้นะคะว่าลักษณะเนี่ยบ้านหลังใหญ่
อืม
ไม่ใช่เป็นศาล
อืม
ไม่ได้ใช่สำนัก
เป็นบ้าน
เป็นบ้านที่อยู่อาศัยมีอันจะกิน
มีอันจะกินเหรอ อ๋อ
หลังใหญ่
หลังใหญ่หลังโตเนาะ
สุภาพเรียบร้อยทั้ง คุณแม่และคุณยายเพราะว่าถ้าตามเนาะก็คือ
คุณแม่หนึ่งหมายคุณแอนดิต้าแล้วแม่ของเขาก็เธอเรียกคุณยาย
คุณแอนนิตา ใช่แล้วหลังจากที่เรื่องนี้ไปคนก็ไปเสาะหา เรื่องราวจนคนก็ ไปได้ชื่อ แม่แอนนิต้ามาก็คือหมอดูที่ชื่อแอนนิต้ามา
เพราะว่าที่คุณปอยเขาโทรไปเขาไม่ได้พูดถึง
เขาไม่ได้พูดแต่เขาก็พูดแค่ว่า
ชื่ออะไร
บ้านโอโถงใหญ่โตอยู่ใจกลางเมืองแต่ถ้า
คนก็ไปเทียบเคียงได้
เอาภาพนี้ขึ้นมาแพทพูดเลยว่า
คนก็ไปเทียบเคียงว่าเป็นคุณแอนิต้าเหรอ
ถ้าเอาภาพนี้ขึ้นมานะ
อืมอืม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือการตีความก็คือว่าเป็นคุณคนนี้แหละ
อันนี้คือไปบวงสรวง
อันนี้คือคนชื่ออะไรครูปอย
พี่ปอย
เออ
อ๋อนี่คือคุณปอยเหรอ
พี่ ปอยก็คือพี่ปอยไปบวงสรวงที่นี่นะคะซึ่งการบวงสรวงเนี่ย หลายคนทำ ตอนแพทไปอ่ะค่าดูอยู่ 3,000 ไม่เกิน
อืม
3,500 แต่เห็นว่าตอนนี้
อืม
10,000
ครึ่งชั่วโมง
แล้วแต่จริตเอาแพทพูดเอาตรงๆนะก็คือแต่ราคาเริ่มต้นของแพทก็คือ
15 นาที
3,000 ถึง 3,500 เจ้าน้าไปรอบหลังอ่ะ
อืม อืม
5,000 กว่าอะไรเงี้ย
เพราะว่าความต้องการไปเจอแกคนเยอะแกก็จะต้องมีราคาหน่อย
แพทไปครั้งเดียว ในน้าไป3 ครั้ง
อืม
เออ
เราก็แบบ
นับไปสามครั้งครั้งละ 5,000
ครั้งแรกที่ไปกับแพทไม่ได้เสียตังค์เพราะแพทเสียไปแล้ว
เออ
แล้วนับก็ไม่ได้ถามเยอะเพราะประเด็นหลักๆคนที่ถามคือแพท
อืม
เออก็ใช่สิ
อ่า
นับมันก็รู้สึกอยากจะไปซ้ำอีกสอง
ค้างคาใจ
ครั้งคาใจก็เลยไปซ้ำอีก2 ครั้ง
ไปเอง
ทีเนี้ยต้องบอกว่าอันเนี้ยขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลการรับของแต่ละบุคคลแพทพูดตรงนี้นะ
ค่ะ เออ
แพทอะผ่านตรงนั้นมาก็เนื่องจากว่าแพทเป็นสายชอบดูดวง
จ้ะ เออ
แต่แพทไม่ได้มูหนักอันนี้ที่นับลงคือนับเนี่ยเริ่มไปเรื่องของการดูดวงจากใบชาแล้ว
นะ
นับบอกว่าจานเนี้ยเป็นจานแม่หมอแม่มดหมอผีที่นับเคยเห็นซึ่งเขาก็การดูดวงจากใบชาพี่บุ๊กมันไม่ใช่ศาสตร์ใหม่แม่
เคยเห็นในซีรีส์
ใบไม้เคยดูไหมดูดวงจากใบไม้กำ
อืม ดูไข่อะไรอย่างเงี้ย
ดูไข่ ไม่ต่างกันการเคาะใบชามันมีมานานแล้วเพียงแต่ว่าใครจะหยิบจับมาใช้เคาะใบชาก็คือการต้มเสร็จเคาะแล้วเขาก็ทำนายว่ามันไปตกอยู่ตรงไหนกองอยู่ตรงไหนลักษณะเป็นยังไงซึ่งนะแบบ
เออ
ที่เขากลับไปอีกครั้งหนึ่งอะเนื่องจากว่ามีการพูดถึงในสิ่งที่นับไม่เคยเล่าถูก
อืม
อันนี้ต้องบอกก่อนความเชื่อนะคะ
ส่วนบุคคล
เป็นความเชื่อ บางคนไม่เชื่อบางคนบอกว่าเขาอาจจะมีโอกาสได้ไปทำการบ้านอะไรมาก่อนไหม
เขารู้จริงหรือเขาทำกันบ้าน
นี่ไง
หรือว่าเขา เผอิญตรง
พระเอิญตรงก็มี
มันเป็นไปได้หมดทั้งสามอย่างใช่ไหมล่ะเขาอาจจะแบบโหยตาทิพย์อะแม่นยำ
ใช่
หรือว่ามันทำกันบ้านมาก่อน
ถูก
เออ
ซึ่ง
แต่มันตรงไง
ในโหนกระแสเนี่ยก่อน
อืม
ในมันตรง
ที่พี่หนุ่มจะออกรายการเมื่อวานแกโทรหาทุกคนเลยนะ
ที่เคยไปอ่ะเหรอ
ที่เคยไป
คน
คนที่ทำ
แกถึง
ที่โทรไปคือใคร
ทุกคน
พี่หนุ่มโทรหา
คุณหนุ่มทำกันบ้าน
คุณหนุ่มทำการบ้านก่อนไปคุณหนุ่มถึงได้พูดขึ้นมาว่า
เออ
ส่วนใหญ่
เออ
พูดกันว่าตรง
เออ
เกินไป
อืม
มันเหมือนเป็นสิ่งที่เราก็ไม่ได้แบบรู้แบบว่าเขาไม่ควรจะรู้เพราะมันไม่ได้โชว์หลาอยู่ในหน้าโปรไฟล์เรา
เออ
อืม
แต่ทำไมรู้
อืม
นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่นาบได้กลับไปดูอีกครั้งหนึ่งเพราะมีการพูดถึงสิ่งหนึ่งที่ ไม่น่าจะมีคนอื่นรู้
แล้วเขาพูดมันออกมา
และเขาพูดมันออกมา
อืม
ถึงได้กลับไปเป็นครั้งที่ 3พี่
อืม
มัน
อืม
บุ๊กอันเนี้ย
ก็น่าเชื่อถือสิแบบเนี้ย
ทีนี้
ใช่ปะล่ะ
ถ้าถามแพ
ด้วยเหตุใดก็ตามแต่เถอะ
ทอะเป็นคนดูดวงเพื่อที่จะดูว่าดวงเราเป็นยังไงถ้าเกิดมันมีอะไรที่น่ากังวลใจจะได้แก้ไขในของแพทอะ
หรือระมัดระวัง
นับจะรู้ดีว่าแพทจะเอาบุญเป็นหลัก
อืม
เช่นถ้าเขาบอกให้แพทอะไปทำบุญไหว้พระสวดมนต์แพททำเลย
อืม
แต่ถ้าสมมุติให้แพทไปทำอะไรที่ไกลเกินไป
ที่ความสามารถเราจะทำ
มีค่าใช้จ่ายเยอะเกินไป
แพทไม่ทำ
แพทไม่ทำ
อืม
และเนื่องจากวันนั้นที่แพทไปเนี่ยแพทเป็นการไปดูดวง เหมือนที่เราเปิดไพ่เพราะแพทรู้ว่าเขาเปิดไพ่ด้วยใช่ไหมคะ
อืม
เขาใช้หลายอย่างใช่ไหม
เขาใช้หลายศาสตร์
ใช่เออ
เราก็ดูเสร็จเราก็ไม่ได้อะไรเขาไม่ได้มีการเสนออะไรเพราะแพทไม่ได้ขออะไร
เออ
อันนี้แพทพูดเป็นกลางนะ
อืม
แพทไม่ได้ขอว่าแพทต้องการสิ่งนี้ ภายในวันนี้ ตอนนี้ไม่มีพี่บุ๊ก
ต้องการให้ยอดขายปังๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ขอแต่แค่อยากเช็คดวง
ทีนี้ ไม่มีไม่ได้ นั่นล่ะ
ว่าจะมีอะไรช่วงนี้ต้องระวังพิเศษ
อืม
อันนี้ในส่วนของการดูดวงมาโอ้โหไม่ต้องนับครั้งแล้วนะคือแพทไม่ได้เนื่องจากพอไม่ขอมันเลยไม่มีพิธี
ไหม ไปขอคู่ไม่มีดังนั้นจึงไม่ต้องมีพิธีอะไรตาแพทก็
เออ
ไม่มีแต่แพทไม่ได้
เลยตาแพทดูโฉบๆนะอย่างเงี้ย
นะแพทดูโฉบ
อืม
เออมันคือโฉบไม่ลึกซึ้งกับเขานี่
แพทก็เปิดว่า ถ้าเกิดไพ่มันขึ้นหรือมันมีอะไรที่เขาทักขึ้นมาว่าช่วงเดือนสมมุติช่วงเดือนนี้อย่าเดินทางทางน้ำอย่ารับงานของจังหวัดนี้แพทจะได้ไม่รับแค่นั้น
เออ ก็เลย ระวังเออเข้าใจเข้าใจ
แต่เนื่องจากพอเราไม่ได้ขอแพทเลยไม่ได้รับ แพทเลยไม่ได้มีพิธี
เออ
ถูกไหมคะแล้วแพทก็ยังไม่ได้ขอว่าจะต้องเสริม
จ้ะ
ทีเนี้ย
อ๋อเสริมให้ปังๆ
แม่เข้าใจไหม
เออ
มันก็แล้วแต่การเลือกรับ
มันก็อยู่ที่ลูกค้าล่ะอืม
อันนี้เราพูดกันไม่นานไม่ได้เข้าข้างอาจารย์นะคะแพทดูมาหลายศาสตร์หลายหมอแล้วเพราะฉะนั้นแพทถึงพูดเป็นกลางได้ว่า
อืมอืม
อืม
แพทเจอมาที่
มันก็ปกติแหละเนาะ
มีทั้งแก้ สักไหม
อืม
สักมือ
ลงน้ำมันไหม
เออ
หรืออะไรก็แล้วมันเป็นความเชื่อซึ่งคนรอบตัวแพทอะ
อืม
เออ
ทำอะไรอย่างเงี้ยแพทเห็นมาโดยตลอด
เยอะ
อืม
มันแล้วแต่ถ้าไปสมมติแพทว่าอาบน้ำมนต์ก็พอแล้วสำหรับใจแพทก็มองว่ามันก็ ละอาบน้ำสบายใจเราและไม่ได้จะมีเสียตังค์หรือต้อง
พรมเย็นๆ
พรมเย็นๆ
เออ
หรือไม่ได้อะไรแต่แพทหมายว่าการสักไม่ดีมันแล้วแต่ความสบายใจแต่เนื่องด้วยจากแพทอาจจะรู้สึกว่า เจ็บสัก
ก็เลยบาย
ก็เลยบายไม่เอาแล้วก็เป็นคนไม่ลงของไม่เล่นของ
ไม่เอาสัก
เออ
เออ
เข้าใจมาหนูไม่ได้
เออ
ก็เลยไม่ได้รับหุ่นพยนต์เลยมา
ไม่รับเขาไม่เสนอ
เออ
เขาไม่ได้ request ด้วยมั้ง
สิ่งหนึ่งอะ ที่นับอะนั่งกับแพทแล้วนับรู้สึกคือเขาน่าจะดูแพทไม่ออก
เหรอ
นับก็พูดว่าดวงหล่อนนะม
ดวงปิด
ันแข็งเกินมันปิดเกินมันแข็งเกิน
มันปิดเขาไม่ให้คนดู
มันก็บอกได้ทุกอย่าง
ดูอะไรไม่ได้
เจ้าดวงไม่ให้เห็น
เจ้าดวงเขาก็ยังงงอะไรอย่างนี้ด้วยอย่างของนับเนี่ย
เออเขาไม่ให้เห็น เออ เออ
คือแพทก็ไม่รู้เพราะว่าแพทอะอาจจะด้วยจริตตัวเองอะไม่ไปไหนตอนเย็นนอนเร็วทีเนี้ยเวลานัดพอมันเย็นอะแพทก็ปฏิเสธไปเลย
อืม
เออ
แพทก็เลยได้ดูดวงตอนช่วงกลางวัน
เอาก็สบายก็ไม่น่ากลัวเนาะ
ปรากฏพอในรอบๆต่อไปนับมาบอกว่าของนับหลังๆเริ่มเป็นมืด
เออ
หรอ
ฟ้าเริ่มมืดถึงจะได้เลิกดูดวง แล้วก็มีการให้ไหว้ผี แพทไม่เคยไหว้ผี อ่ะ แล้วแต่คือแพท
โอ้ยหล่อน้องนับก็ได้ไหว้
ไหว้ผี
เขา
ผี
ไหว้ของสด
พูดเหรอเขาพูดเขาบอกน้องนับเลยเหรอเขาบอกว่านับนี่คือการไหว้ผี
นับว่านับทำค่ะ
อืม
เพราะว่าสิ่งที่นับทำพี่บอกว่าอันนี้ไหว้ผีปะนับเอาดีๆไหว้ของสด
เออ
ทางสามแพร่งหรือกระทงอันเนี้ยแพทจะบอกอย่างนี้ว่า แพทอะเคยทำแต่แพทก็แค่รู้สึกว่าถ้าวันนี้เราเลี้ยงเขาไว้ตลอดเขาจะไปจากตรงนั้นไหม อันนี้ไอเดียแพทนะ
เลี้ยงผีอะ
คือการตั้งกระทงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็เลี้ยงผีไง
แม่เข้าใจใช่ไหมมันคือการเลี้ยงผีแพทก็เลยว่าแล้วแพทจะเลี้ยงเขาทำไมให้เขาไปในสู่ภพภูมิที่ดีถ้าอย่างนั้นแพททำเป็นทำบุญ
เออ
อุทิศส่วนกุศล ดีกว่าที่จะไปตั้งกระทงไหม
เออ เออ
เห็นไหมมันเป็น
วิถีคิดแนวทางของใครอย่างเงี้ย
วิธีคิด แนวทาง
หรือแบบไปสวด
แต่
จักรพรรดิให้เขาปรับภพภูมิอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ซึ่งน้ามาไหวตัวตอนที่ว่า เราไม่เคยเดินทางสายนี้นับ
อืม
ทำไปสักพักนับรู้สึกว่าเคยขอพี่สบายได้พี่ที่นับเคารพอะเนาะหมายถึงว่า เป็นเทพเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกพี่สบายที่เวลาเราตั้งไว้ในร้านนะเนาะ
อืม
แต่พอทำอันเนี้ยตามที่อาจารย์บอก
พี่สบายไม่อยู่เลย
ขอไม่ได้ ขอไม่ได้
เหมือนกั้นพี่สบายเลยเนาะ อันนี้ความเชื่ออีกแล้ว
เนี่ยขนลุกเลยนับก็เลยหยุดทำ
อืม
จบปิดจ็อบไป
แฮป